สวัสดีครับผมอยู่กับผมโจ้จ้ำจี้นะครับ วันนี้นะครับผมไปห้างมาและได้ไปเจอเจ้าตัวนี่นะฮะผมมันเป็นกล่องสุ่มนะครับ ทอมแอนด์เจอร์รี่นะครับผมที่ Miniso โอเคนะครับผมผมไปเจอมาถ้าผมมันมีทั้งหมด หก แบบนะครับผมซึ่งผมได้มาหนึ่งในนั้นกล่องละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับนี่นะฮะตัวกล่องก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะเป็นรูปทอมแอนด์เจอร์รี่ตอนเด็กตอนเด็กๆนี่ผมรู้ว่าหลายๆ คนนี่น่าจะเคยดูนะครับ อ่านี่นะครับผมมีแบบอ่านั่งแลบลิ้นนั่งเล่นด้วยกันนะเต้นนะครับผมแล้วก็เดิน นั่งเต้นเออประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเราจะได้อะไร แกะกล่องกันเลยฮึช ฮึชอ่าเราได้ตัวนี้นะฮะเราไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่านะครับผมเป็นเดินนะฮะเดินเดินเดินแล้วในกล่องก็จะมี มีเหรียญนะครับ เป็นเหรียญถ่วงน้ำหนัก นะ นะผมเพื่อที่จะไม่ให้คนดูว่าน้ำหนักมันหนักขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย ปึ๊บ แทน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 จริงด้วยนะครับผมมันคืออันนี้เลยนะนี่เดี๋ยวเราจะแกะออกมาจากถุงให้ดูนะครับ นี่เลยเจอรี่นะครับ อ่ะเจอรี่ ยืนตรงนี้ อันนี้เป็นทอม มา เป็นทอม อ่าหมุนให้ดูหมุนให้ดู น่ารักนะครับนี่เมื่อวางอยู่ด้วยกันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะนี่น่ารักนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะครับผมจากการอ่าที่ดูนะฮะลงสีนะครับผมถือว่า ลงสีสวยพอใช้ได้นะครับผมอาจจะมีแบบเกินมาเล็กน้อยนะฮะ นี่ ถือว่าไม่ขี้เหร่นะผมถือว่าน่ารักน่ารักจริง ถอดออกได้ไหมเออถอดออกได้นะฮะเป็นฐาน ฐานยืนปึ๊บ อ่ามาดูของตัวเจอรี่นะครับผมตัวเจอรี่การลงสีก็ก็พอได้นะครับผมเพราะตรงหูมันจะมีอยู่ บินๆนิดหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรนะเล็กๆน้อยๆถือว่าสวยครับผมเอาไว้ตั้งโชว์นี่ก็ถือว่าคุ้มนะครับผมสำหรับทอมแอนด์เจอร์รี่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมไปจัดได้กันที่ Miniso เลยนะครับผมถ้าเป็นแบบทั้งกล่องอ่ะมันจะมีครบทั้งหกแบบเลยก็ประมาณ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
อ่า
จากหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่
เอ่อลดมาจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะฮะผมก็ถือว่าลด <laughs> แม้จะลดไม่เยอะนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับผม เจอกันครับผม